เริ่มขึ้นแล้วกับการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสเอเปคครั้งที่สองเพื่อสานต่อแผนงานและเป้าหมายของไทยในการเป็นเจ้าภาพเอเปคปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งครั้งนี้หลังจากไทยผ่อนปรนมาตรการเดินทางเข้าประเทศตามแผนการเปิดประเทศหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า จึงใช้โรงแรมแชงกรีล่ากรุงเทพมหานครเป็นสถานที่จัดการประชุมในรูปแบบพบหน้ากันแต่ก็ยังคงมีการประชุมแบบออนไลน์ควบคู่กันไปด้วยโดยจะมีการประชุมคณะทำงานกลุ่มต่างๆครอบคลุมการหารือด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์การลดช่องว่างทางดิจิทัลการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไปจนถึงการประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสเพื่อขับเคลื่อนผลลัพธ์ภายใต้หัวข้อหลักของไทยรวมกว่า ยี่สิบ การประชุมโดยนายธานีแสงรัตน์อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่าการประชุมนี้มีส่วนสำคัญในการผลักดัน สาม เป้าหมายหลักของไทยที่ประกาศไว้ตั้งแต่การรับตำแหน่งเจ้าภาพเอเปคเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมีการพูดคุยกันเบื้องต้นในการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสเอเปคครั้งที่หนึ่งไปแล้วโดยประเด็นแรกคือการขับเคลื่อนการหารือเรื่องเขตการค้าเสรีในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือ เอฟ แท็ก ในยุคหลังโควิด สิบเก้า เพื่อหวังเป้าหมายให้ เอฟ แท็ก ปูทางไปสู่การหารือระดับรัฐมนตรีการค้าเอเปคและการประชุมร่วมกันระหว่างรัฐมนตรีการค้ากับผู้นำภาคธุรกิจจากกลุ่มสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจเอเปคระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้โดยเอกสารผลลัพธ์จากการประชุมระดับรัฐมนตรีนี้จะถือเป็นผลลัพธ์แรกที่ไทยผลักดันสำเร็จในฐานะเจ้าภาพเอเปคส่วนประเด็นที่สองคือการส่งเสริมการเดินทางข้ามแดนที่สะดวกและปลอดภัยด้วยการจัดทำระบบฐานข้อมูลเอเปคเพื่ออำนวยความสะดวกด้านการเดินทางระหว่างกันตลอดจนจัดทำข้อเสนอแนะขยายกลุ่มผู้ใช้งานบัตรเดินทางสำหรับนักธุรกิจเอเปคให้ครอบคลุมมากขึ้นด้วย
ไทยจะมีบทบาทนำในการเตรียมความพร้อมระบบฐานข้อมูล เอเปค หรือว่า เอ เปค Portal ซึ่งจะรวบรวมมาตรการการเดินทางข้ามแดนในภูมิภาคและการเชื่อมโยงระบบตรวจสอบใบรับรองฉีดวัคซีนเพื่ออำนวยความสะดวกการเดินทางข้ามพรมแดนในเอเปคไทยจะจัดการประชุมคณะทำงานเฉพาะกิจเพื่ออำนวยความสะดวกและรื้อฟื้นการเดินทางข้ามพรมแดนในภูมิภาคอย่างปลอดภัยไร้รอยต่อหรือที่เรียกง่ายๆว่า เอ เปค Safe Passage Task Force ครั้งที่สองเพื่อขับเคลื่อนประเด็นเหล่านี้แล้วก็รวมถึงการจัดทำข้อเสนอแนะเพื่อขยายกลุ่มผู้ใช้งานบัตรเดินทางสำหรับนักธุรกิจ เอเปค หรือที่เราเรียกว่า เอ เปค Business Travel Card เอ บี ที ซี เนี่ยนะครับขยายให้ครอบคลุมผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่า เอ็ม เอส เอ็ม อี นะครับแล้วก็กลุ่มผู้บริหารระดับกลางมากขึ้นด้วย
ส่วนอีกประเด็นที่ไทยถือเป็นเป้าหมายสำคัญคือการนำแนวคิดเศรษฐกิจ บี ซี จี มาเร่งกระบวนการพัฒนาอย่างยั่งยืนในเอเปคโดยสานต่อการจะทำเป้าหมายด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนภายใต้ชื่อ Bangkok Goals on บี ซี จี Economy เพื่อให้ผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปครับรองในการประชุมระดับผู้นำช่วงปลายปีนี้
สาระสำคัญก็คือการจัดการปัญหาสภาพภูมิอากาศและการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์สุทธิ การค้าการลงทุนที่ยั่งยืน การบริหารจัดการทรัพยากรที่ยั่งยืน การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และความหลากหลายทางชีวภาพ รวมถึงการลดและบริหารจัดการของเสีย ซึ่งกระบวนการนี้จะยังดำเนินการต่อเนื่องไปจนถึงช่วงปลายปีนะครับ
ทั้งนี้การประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสเอเปคครั้งที่สองนี้เป็นอีกก้าวสำคัญที่ไทยในฐานะเจ้าภาพเอเปคกำลังขับเคลื่อนผลลัพธ์ตามแผนงานที่ไม่ใช่เพียงการรับมือและฟื้นฟูเศรษฐกิจจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ยังนำวิกฤตเศรษฐกิจระลอกใหม่จากสถานการณ์ในยูเครนมาเป็นหนึ่งในประเด็นสนทนาเพื่อให้ผลลัพธ์จากการเป็นเจ้าภาพเอเปคของไทยครั้งนี้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงและเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจไทยและเอเปคอย่างแท้จริงจุฑามาศรักษาพันธ์รายงาน